โอเคครับ ก็มาถึงการลงสีกันแล้วนะครับ คราวนี้เมื่อคุณสิ้นสุด process การทำ value ขาวเทาดำเนาะสมมติว่าคุณได้หน้าตาแบบนี้มานะครับ อันนี้คือ layer นะครับ ต้องบอกก่อนว่า layer พวกนี้มันอาจจะไม่เหมือนกันในแต่ละคน มันขึ้นอยู่กับว่า ผมทำกับคุณทำมันก็ไม่เหมือนกันเนาะ แต่เอาเป็นว่าความเข้าใจมันจะต้องเหมือนกันนะครับ คืออะไร ก็คือ ในการลงสีสมมุติว่าเราได้ layer ปึ้งนี้มานะครับ ซึ่งเราจะรู้ว่าปึ้งเนี้ยคือ layer อะไรบ้างนะครับ อันนี้คือ texture นะครับ อันนี้คือตัว skin มันนะครับ ส่วนอันนี้คือข้างหลังมันนะครับ ตัวรองหลังมันไล่ตามนี้อ่ะเรามี3 layer นี้นะครับ คราวนี้ในการจัดการ layer เนี่ย อันอื่นยังไม่ต้องไปดูเนาะ อันอื่นยังไม่ต้องไปดู ดูตรงนี้ก่อน ในการจัดการ layer เนี่ย ผมจะลากอันนี้ใส่เข้ามานะครับ อันนี้คือโฟลเดอร์ A นะครับ ซึ่งก็คือก้อนนี้นะครับ หลังจากนี้เนี่ยผมจะลากโฟลเดอร์ A มา แล้วก็มาใส่ตรงเครื่องหมายบวก นั่นแปลว่า Copy ขึ้นมานะครับ และเมื่อ Copy ขึ้นมาเนี่ยนะครับ ผมจะคลิกขวานะครับ คลิกขวาที่พื้นที่ว่างตรงนี้นะครับ เลือก Merge Group นะครับ หรือ Ctrl E นะครับ Merge Group หรือ Ctrl E นะครับ กดปุ๊บ คราวนี้ถ้าเราปิดตาตัวโฟลเดอร์ข้างล่างไปนะครับ คุณก็จะได้แผ่นเนี้ยเปล่าๆขึ้นมา เมื่อคุณเปิดเฟรมดู มันก็จะเป็นทั้งหมด เห็นไหมครับ ก้อนนี้นะครับ เพราะฉะนั้นคราวนี้คุณจะรู้แล้วว่าเรา จัดการ layer อย่างไรนะครับ ทีนี้เนี่ยเราจะรู้ว่า EA เนี่ยมันคือ foreground นะครับ คราวนี้เราจะทำอะไรกับ foreground ต่อนะครับ เราก็แค่ Control นะครับ และเปิด layer ใหม่นะครับ เทสีเลยนะครับ สมมุติว่า สมมติผมเลือกสีตรงนี้มา เอาสีนี้ก็ได้นะครับ เทสีลงไปนะครับ ย้อนอีกที มาที่ layer ตรงนี้นะครับ ที่เรารวบมากด Ctrl ค้างไว้ คลิกที่ Thumbnail ปุ๊บ Selection จะทำงาน และเราก็มาเปิด layer ใหม่นะครับ แล้วก็เทสีลงมา เลือกสีก่อนนะ เทสีปุ๊บ หลังจากนั้นเนี่ยกด Ctrl D นะครับ Ctrl D คือ Deselect นะครับ คืออันนี้นะครับCtrl D พอปิดไปปุ๊บนะครับ เรามาที่ blending mode นะครับ ปรับเป็น color ปุ๊บ คุณก็จะได้การถมสีเข้ามาแบบรวดเร็วนะครับ คราวนี้ สมมุติว่าเราไม่ชอบสีมันเราก็เปลี่ยนได้ครับ Ctrl U นะครับปรับลงเห็นไหม ปรับเข้มขึ้น สมมติเข้มอีกประมาณนี้สมมติว่าผมได้ประมาณนี้ และ เราก็ยังแต่งได้ก็คือตอนนี้มันเป็นเหมือนขั้นตอนการที่เรา paint สีแล้ว โดยการที่เรามาล็อก transparency layer นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยผมใช้ gradient ผมก็แต่ง สมมติว่าผมดูดสีมาแต่ง เห็นไหม นะครับง่ายๆครับ ดูดสีเข้มบ้างปูข้างบนปูข้างล่างบ้าง ให้มันเรืองออกมาจากข้างล่าง ให้ข้างล่างมันเข้มๆนะครับ หรือว่าคุณอาจจะให้มันเรืองมาจากข้างล่างบ้างมีแสงเรืองมาจาก บริเวณอื่นบ้างอะไรอย่างนี้นะครับ หรือตรงนี้ อะไรอย่างนี้นะครับก็ อย่างไรก็ตามเนี่ยพอไม่ว่าคุณจะใช้วิธีใช้gradient หรือคุณจะใช้ตัว brush นะครับ สมมุติผมใช้ brush square ก็ได้นะครับ ค่อยๆป้าย ปุ๊บ ผมป้ายบัตรปุ๊บ ขึ้นไปดูดิ แล้วผมใช้ตัว Smart Tool นะครับป้ายเหมือนเดิม เห็นไหม คือมันเหมือนกันนะครับก็ไม่ว่าคุณจะใช้เทคนิคใด ไหนทำนะครับ มันก็เอาเป็นว่า เอาเทคนิคที่คุณโอเคว่ามันเหมาะกับงานคุณนะครับเอาเป็นว่ามันคือการลงสีนะครับ part นี้เป็นการ layer เนี้ยเป็น layer สำหรับลงสีนะครับ คราวนี้พอเราปิดตรงนี้ออกเนี่ยก็เท่ากับว่าสำหรับ layer ตรงเนี้ย จะเป็น layer ลงสี นะครับ คราวนี้ ผมจะลบ2อันนี้ทิ้งไปนะครับเพราะว่าผมทำมาแล้วนะครับ เมื่อคุณ ลบเลย โอเค คราวนี้เรามาดูตรงนี้กันนะครับอันนี้คือสิ่งที่เป็นขาวเทาดำเนาะ แล้วเราโบก layer ลงไปนะครับโบกสีใน layer ขาวเทาดำนี้ลงไปนะครับแล้วก็ อันนี้จะเป็นไฮไลท์อุ้ย ปึ๊บนี่ตัวนี้จะเป็นไฮไลท์นะครับเอาใหม่นะครับอันนี้คือขาวเทาดำนะครับสีนะครับแล้วก็ไฮไลท์นะครับ โอเค ในความเป็นจริงแล้วนะครับ เวลาที่เรา อันนี้ที่อธิบายไปเนาะเป็นการอธิบายเพื่อความเข้าใจในการลงสีของแต่ละ layer นะครับอ่ะซึ่ง A เนี่ยมันคือ foreground นะครับ B เนี่ยมันก็คือ midground ก้อนนี้มันก็ถัดไปเรื่อยๆนะครับ คราวนี้ การลงสีควรเริ่มจากตาแดง background นะครับ การลงสีเนี่ยควรเริ่มจาก background นะครับอ่ะคราวนี้ไอ้ตรงนี้มายังไงนะครับอ่ะคราวนี้สมมุติว่าเรามี background อยู่นะครับ ผมมาที่คลิกตรงนี้นะครับอ่ะช่องเล็กๆตรงนี้เนาะปุ๊บ เลือกคำว่า solid color กดปุ๊บนะครับ แล้วคุณก็เลือกสีที่คุณต้องการนะครับอ่ะสมมุติผมเลือกอันนี้นะครับ เราก็จะได้ solid อันนี้นะครับ ทุกครั้งที่ดับเบิลคลิก ตรงนี้ตึ๊ดๆคุณสามารถเปลี่ยนสีตรงนี้ได้เสมอนะครับ หรือคุณสามารถเปิด layer ใหม่ขึ้นมาเทสีลงมา ได้เหมือนกัน แต่มันจะ edit สียากกว่า เพราะคุณจะต้องมากด Ctrl U นะครับ แล้วก็ปรับสีอะไรแบบนี้นะครับ ซึ่งถ้าใช้คำสั่ง solid color เนี่ย มันดับเบิลคลิกแล้วมันปรับสีตรงนี้ได้เลยนะครับ อ่ะ ก็ อันนี้ผมลบไปนะครับ ผมทำมาแล้วก็คืออันนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อเรามี background color เนี่ย เราค่อยๆมาไล่ทำตัว foreground ไป เช่นอันนี้นะครับ ผมปิดนี้ก่อน อันนี้ อันนี้นะครับ อ่ะ โอเคนะ สรุปอีกทีนะครับ อันดับแรกนะครับ คุณต้องจัดการ layer ของคุณก่อน อันนี้คือ layer ที่เราทำงานเนาะ ก็คืออย่างเช่นเรามี texture นะครับ เรามีตัวที่เป็นเหมือนแบบ รอยขรุขระของพื้นผิวนะครับ และสุดท้ายก็คือตัวก้อนมันทั้งหมดนะครับ ก้อนมันเนี่ยคุณสังเกตเห็นว่ามันมีการ light เขาเรียกว่าลงสี ให้มีการไล่ขาวเทาดำแล้วเรียบร้อยนะครับ มีการไล่น้ำหนักนะครับ value คือน้ำหนักเนาะ คราวนี้ต่อมาเราก็ใส่ตัวที่เป็นเหมือน ผิวมันนะครับ แล้วก็สุดท้ายก็คือใส่ texture เข้ามานะครับ แบบนี้ โอเค เพราะฉะนั้น 3 ก้อนเนี่ยผมไปรวมในโฟลเดอร์เดียว เป็นตัวโฟลเดอร์นี้นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยผม copy โฟลเดอร์นี้ขึ้นมานะครับ และไอโฟลเดอร์ที่ copy ขึ้นมาเนี่ย ผมก็คลิกขวานะครับ ที่พื้นที่ว่างเนาะ แล้วก็เลือก merge group หรือ control E นะครับ กดปุ๊บเนี่ยอ่ะ แล้วถ้า layer ข้างล่างมันเป็นเราเก็บไว้เผื่อเราทำพลาดเนาะ เราจะได้มีอยู่เป็นสำรองนะครับ ส่วนอันนี้เราก็ เริ่มทำได้เลยนี่อันนี้นะครับ เราทำจากอันนี้นะครับ แล้วเราก็พอเราได้อันนี้นะอันเดียวกัน แล้วเราก็เทสีลงมาปุ๊บนะครับเราก็เปิดแล้วเราก็ไอไฮไลท์ตรงเนี้ยผมมันทำทีหลังหลังจากที่ค่อยๆไล่ทำแต่ละอันแล้วนะครับ เพราะว่า สุดท้ายเนี่ยไอตัว dead เนี่ยสมมุติว่าถ้าเราปรับสีตรงนี้กลับมาใช่ไหม เราก็ต้องดูว่าเราสีมันประมาณไหนนะครับเราจะได้รู้ว่าไฮไลท์ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันจะอยู่ช่วงไหนบ้างนะครับ แล้วเราก็ค่อยไล่ทำ โฟลเดอร์ B ไปนะครับอันนี้คือ color B เนาะ color B ปุ๊บนะครับsmoke เนี่ยจริงๆมันต้องอยู่ข้างนอกเนาะผิดโอเค อันนี้ก็คือตัว color B นะครับอันนี้คือ B ขาวเทาดำเนาะแล้วก็ผมก็ทำวิธีเดียวกันกับ ตัว A ตัว foreground นะครับเราก็จะได้โฟลเดอร์ color B ขึ้นมานะครับ ถ้าคุณเข้าใจการทำพวกนี้แล้วเนี่ยไอ้ที่เหลือข้างหลังเนี่ยมันก็ไม่ได้ยากนะครับพอเราไล่ทำไปเรื่อยๆเนี่ยนะครับ มันก็จะได้เป็นแบบ อ๋ออันนี้ยังไม่ได้ทำนะอันนี้ต้องลองทำสมมุติว่าผม copy ขึ้นมานะครับอันนี้ผม Ctrl E ไปนะครับ ผมได้อันนี้เสร็จผมเลือกเสร็จปุ๊บผมเทสีลงมา อันนี้ผมจะดูดสีประมาณนี้นะครับเทมาปึ้มนะครับ คราวนี้ถ้ามันไม่ตรงนะครับเราก็อาจจะปรับให้มัน อาจจะสว่างขึ้นหรือคุณอยากให้มันเข้มหรือยังไงก็ลองดูนะครับผมว่าผมเอาประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ และเราก็ล็อก transparency นะครับ แล้วเราก็ปรับเป็น color นะครับ ถ้ารู้สึกว่ามันไม่เข้ากันนะเราก็ค่อยๆปรับ ผมอยากให้มันมืดกว่านี้นะ ผมคิดว่ามันต้อง ปรับที่ตัว อันนี้ด้วยนะครับนี่ตัวนี้นะครับ ก็ผมก็จะปรับตรงนี้ โทษ ผมอาจจะปรับด้วยการใช้ Ctrl L นะครับ ต้องดึงขาวออกนะครับลงขาวออก อะไรอย่างนี้นะครับเราก็จะได้ตรงนี้หลังจากตรงนี้เราล็อก layer ไว้แล้วเนี่ยเราก็อาจจะดูดสีบางช่วงของตรงนี้มานะครับแล้วก็ใส่ gradient เข้าไปบ้างนะครับ เหมือนไม่ค่อยเข้าอ่ะ ต้องเป็นสีสว่างไปเลย โอเค ครับเพราะว่าเนื่องจากว่า layer เนี้ยเราปรับ blending mode เป็น color อยู่นะครับตัวนี้นะครับ เราก็เทสีไป บางช่วง ถ้าเรารู้สึกว่าเรางงกับทางแสงเนาะเราอาจจะสามารถมาใส่ที่พระจันทร์นะครับตอนนี้พระจันทร์อยู่ตรงนี้นะครับ อาจจะกด Ctrl ค้างไว้นะครับแล้วก็ดูดสีอันนี้เทไปก่อนนะครับ คุณจะได้รู้สึก แบบเหมือนเราสร้างพวก background หรือ environment โดยรอบ จากข้างนอกสู่ข้างในครับ ค่อยๆค่อยๆตีกรอบมันเข้ามาแคบลงเรื่อยๆนะครับ เราก็จะได้ รู้ค่อยๆรู้ทางแสงไปในขณะที่เราทำนะครับ โอเคเรามาที่นี้ต่อ อย่างนี้ผมว่ามันเข้มไปก็จะปรับลง ครับ ค่อยๆปรับ เอาสีอื่นบ้างนะครับ อันนี้คือทำแบบเร็วๆนะครับคือถ้าทำแบบช้าๆอาจจะใช้ brush ก็ได้นะครับ เราก็จะใช้ brush เข้ามาแต้มนะครับ เปิด brush setting โอเค อาจจะปรับ opacity ลงหน่อยนะครับสักประมาณนี้ก็ค่อยๆ ป้ายไป ป้ายดำๆบ้างอ่ะ เฮ้ยไม่ติด อะไรอย่างนี้ครับแล้วก็ใช้ Smart Tool Gear โอเคคราวนี้ถ้าตัว B มันบังอยู่เราก็ปิดตัว B ไปนะครับ แล้วก็ใช้ Smart Tool ค่อยๆเกลี่ยไปแบบนี้ นั่นแหละครับก็ พอเราทำต่อไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็จะค่อยๆโอเคขึ้นตามที่เราต้องการนะครับเราก็ขึ้นอยู่กับว่าเราควบคุมสีได้ถ้าทำไปทำมาไม่ชอบนะครับอ่ะคุณก็เปิด layer ใหม่ใช้ selection copy เทใหม่นะครับมันก็แค่นั้นนะครับลองทำดูนะครับ โอเค เราก็ทำไปเรื่อยมันก็จะได้ตัว D ตัว E นะครับตัวนี้นะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับอ่ะ สุดท้ายแล้วเนี่ย มันก็จะได้ออกมาเป็นภาพรวมสุดท้ายอย่าลืม character ครับ character ของเรานะครับ อ๋อลืม smoke นะครับ smoke ก็คือนี้นะครับ สมมุติว่าตอนแรกเนี่ย smoke มันมาเป็นสีขาวเทาดำอย่างนี้เนาะ นะครับนี่คือตอนที่เราทำเนาะ เรากด Control คลิกไว้นะครับถ้าคุณจะเปิด layer นะครับแล้วปรับตรงนี้เป็น color ก็ได้นะครับ ไม่ได้ว่ากันนะครับแต่ผมไม่ปรับนะครับผมใส่ไปเลยผมใส่ไปใน smoke เนี่ยผมก็จะดูดสีสว่างมาไว้ก่อนเทลงไปเลยนะครับแบบนี้นะครับแล้วก็ Ctrl D นะครับ เราก็จะได้แบบนี้ ถ้าเรารู้สึกว่ามันสว่างไปเราปรับได้นี่ครับ เราก็ลดตรงนี้ลงมาเห็นไหม อาจจะขยับตรงนี้เปลี่ยนสีตรงนี้ได้ด้วยซ้ำนะครับ แล้วแต่ชอบมาลองดูสมมุติว่าประมาณนี้ ประมาณนี้นะครับ ก็คือเนี่ย smoke มันก็วิธีการใส่สี smoke ก็คือเทลงไปเลย blending mode ก็คือ normal นะครับ หรือถ้าคุณไม่ชอบคุณจะปรับเป็น soft light hard light อะไรก็ว่าไปได้หมดเห็นไหมครับ นี่ก็คือการใส่ตัวบรรยากาศหรือ ambient เขาเรียกว่า atmospheric perspective นะครับ เรียกสั้นๆว่า หมอกหรือควันนะครับ โอเค จากนี้นะครับก็จะเป็นวิดีโอที่เป็นเหมือน speed วิดีโอนะครับ ก็ ลองค่อยๆดูกันไปเรื่อยๆนะครับ คิดว่าวิธีการลงสีแบบนี้คงไม่ยากเท่าไหร่ เพราะมันพอเรา blocking ตัวค่า value ไปแล้ว เราก็มาแต่งสีเพิ่ม แล้วก็ smoke ใส่ smoke เคล็ดลับของมันเนี่ยก็คือว่าเราต้องทำจาก background นะครับ ไล่ไป จากข้างนอกสู่ข้างในนะครับ ค่อยๆไปลง detail นะครับ อย่างนี้จริงๆอ่ะก็ถ้าอย่างไอตัวที่เป็นแป๊บนึงนะมันลั่นโอเค อย่างที่ตัวเนี่ยไอตัวนี้นะครับ จริงๆเนี่ยถ้าให้ดีเนี่ยมันก็ต้องมีสมมติว่าผมเลือกนี้เนาะถ้าผมดูสีตรงนี้มาเห็นไหม ครับผมไอ layer ที่เป็นไฮไลท์เนี่ยผมใส่เป็น color dodge เนาะ อันนี้นะครับ color dodge ปุ๊บนะครับ แล้วผมดูสีเขียวมานะครับ โทษครับ แล้วผมป้ายสีไปแบบนี้นะครับ เนี่ยแล้วก็ใช้เนี่ยก็คือพูดง่ายว่าเราทำไฮไลท์ให้มันนะครับ ทำไฮไลท์แสงให้มัน นะครับ คือถ้าคุณมีเวลาทำอ่ะคุณไม่ได้รีบมากอ่ะงานมันก็จะดูอลังขึ้นเรื่อยๆตามเวลาที่คุณมีแต่ถ้าคุณรีบหรือว่าไม่ได้อยากทำมากก็เอาพอประมาณพอนะครับเนี่ยคือคุณจะเห็นว่ามันก็จะยิ่งใส่ช่วง เห็นไหมครับใส่เหมือนแบบเอฟเฟกที่มันเหมือน มันกระทบกับแสงเข้ามามากขึ้นนะครับอ่ะอันนี้ก็เป็นการเก็บ detail พวกไฮไลท์ที่มันมีแสงตรงนี้เข้ามานะครับ โอเค แล้ว โอเคก็เดี๋ยวไปรับชมพวกวิดีโอที่เป็น speed วิดีโอนะครับแล้วก็ ขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนที่เสร็จแล้วแหละแต่ว่าเสร็จสำหรับภาพนิ่งเนาะแต่ว่าสุดท้ายเราก็ต้องมีการจัดการไฟล์นะครับเพื่อนำไปใส่ใน After Effects พยายามเซฟไฟล์เป็นแบบ 01 02 03 04อย่าพยายามเซฟเป็นไฟล์เดียวนะครับโอเคครับไปต่อกัน